อัปเดตมังงะjujutsukaisenในตอนที่ 220 เปิดเผยมัมมี่สุคุนะเมื่อ 1,000 ปีก่อน ทุกคนเนี่ยรอนักไสยเวทที่แข็งแกร่งที่สุดกลับมาอยู่โกโจซาโตรุจะเป็นยังไงนะเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการอัปเดตนะครับผมมังงะjujutsukaisenหรือว่ามหาเวทผนึกมารในตอนที่ 220 นะครับเรียกได้ว่านะตอนนี้เนี่ยก็มีการพูดคุยนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดหลาย ๆ อย่างนะครับแล้วก็กลับมารวมตัวกันอีกครั้งนะครับของนักเรียนนะครับหรือว่าลูกศิษย์ของโกโจนะครับจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปเริ่มมันได้เลยก่อนอื่นก็แฟนเพจ Facebook นะครับขอฝากไว้หน่อยก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่า ซึ่งเปิดมาในตอนนี้นะครับจะมีชื่อตอนว่าการผูกมัดตนนะครับผมแล้วก็การชำระตนให้บริสุทธิ์นั่นเอง ซึ่งในภาพนะครับผมซึ่งเรายังเปิดเผยดูไม่ได้นะ มันจะเป็นภาพโกคุมงเคียวนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยแล้วก็จะมีแผนผังผู้เล่นนะครับผมที่มีคะแนนอยู่ 309 คะแนนนะครับซึ่งคนนั้นเนี่ยก็คือเกะโทซึงูรุนะครับผมหรือว่าเคนจาคุณเวลานี้นั่นเองนะครับผมและต่อมาเนี่ยภาพจะตัดมาที่เหมือนกับตัวของเคนจาคุนะครับแล้วก็โคกาเนะของเขานั่นเองนะครับผมพอตัดมาที่เคนจาคุแล้วก็โคกาเนะนะครับดูเหมือนว่าเคนจาคุเนี่ยเขาจะสนทนากับโคกาเนะนะครับผมในรูปแบบที่ว่า เขาเนี่ยขอให้ปิดการเข้าสู่เกมคัดออกของผู้เล่นใหม่แต่ถูกปฏิเสธนะครับผมซึ่งเคนจาคุเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าไอ้ barrier ของเทนเกนนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องยับยั้งการเกิดวิญญาณคำสาปนะครับผมและในจำนวนนี้เนี่ยก็คือจูไกนะครับผมและในจำนวนนี้มีจูไกหลักอยู่ 4 ตนนะครับผมซึ่งช่วยเพิ่มความแม่นยำของเทคนิคคำสาปม่านพลังของเทนเกนนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าเราจะเห็นนะครับว่าภาพในตอนนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าแผนที่เนาะและต่อมานะครับสถานการณ์เนี่ยตัดมาที่ตัวของเคนจาคุที่อธิบายถึงจูไกทั้ง4นะครับผมซึ่งเขาเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าจูไกทั้ง4แบบเนี่ยมีไว้เพื่อเพิ่มความแม่นยำให้กับเทคนิค barrier นะครับหรือว่าเทคนิคม่านพลังของเทนเกนคือมีพระราชวังนะครับ Imperial นะครับผมซึ่งมันจะเป็นรูปแบบยังไงอ่ะผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกับเป็นถนนนะครับผมแล้วก็อยู่ในใจกลางเมืองนะครับอันนี้เนี่ยอธิบายตามภาพเลยนะแล้วก็สถานที่ที่2เนี่ยคือ Star Corridor นะครับผมภายใต้สมาคมจูสึนะครับซึ่งถ้าตามภาพเนี่ยมันก็คือตำหนักโคเซหรือเปล่านะครับผมมันคล้ายๆอยู่นะไอ้ตรงทางเดินดวงดาวอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็อันที่3เนี่ยจะเป็นยามาคุนิโนะมิซากิโจไคนะครับผมซึ่งถ้าอธิบายตามภาพเนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนแบบถ้าบ้านเราก็เรียกป่าช้ากันละกันนะครับจะดูเหมือนป่านิดนึงนะครับแล้วก็ อันที่4เนี่ยจะเป็นฮิดาเระซังโจไคนะครับผมซึ่งถ้าอธิบายเนี่ยมันจะเป็นเหมือนในถ้ำนะครับที่มีพวกหินย้อยอะไรแบบนี้นะครับผมอันนี้เนี่ยอธิบายตามภาพนะซึ่งต่อมาเคนจาคุได้อธิบายว่าเกมคัดออกเนี่ยคือบอนไคที่สร้างขึ้นโดยบาเรียของจูไกนะครับผมของเทนเกนเป็นฐานนั่นเองนะครับแม้ว่าจะไม่มีท่านเทนเกนนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวหลังจากเหตุการณ์ที่ชิบูย่านะครับถ้าจูไกของเทนเกนออกจากเกมคัดออกนะครับก็จะจบลงและทำให้แผนการของเคนจาคุเนี่ยยุ่งเหยิงและก็วุ่นวายยิ่งกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าจะอธิบายตามภาพเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนไอ้ลูกกลมๆใช่ไหมแล้วโดนปิดผนึกอยู่นะครับผมซึ่งเดี๋ยวตัวเต็มมาเนี่ยก็จะได้เห็นภาพกันนะครับตัดมาที่เคนจาคุนะครับยืนอยู่กับท่านเทนเกนนะครับผมหลังจากที่เราได้เห็นภาพ2คนนี้ยืนอยู่ด้วยกันนะครับผมจากนั้นเนี่ยเคนจาคุก็ขู่ให้โคกาเนะเนี่ยฟังเขาและปิดการเข้าสู่เกมคัดออกนะครับของผู้เล่นใหม่มิฉะนั้นเนี่ยเขาจะยุติเกมคัดออกอย่างเด็ดขาดนะครับผมโดยทำลายม่านพลังของเทนเกนซึ่งทำหน้าที่เป็นฐานของเกมคัดออกนะครับซึ่งเป็นไปได้เพราะเขาเนี่ยมีเทนเกนอยู่กับตัวนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเทนเกนเนี่ยดูเหมือนจะโดนควบคุมอยู่เลยนะครับเพราะว่าตาของเขาเนี่ยมันดำๆนะครับผมเหมือนแบบคล้ายโดนมนต์ดำอะไรแบบเนี้ยต่อมานะครับผมดูเหมือนว่าเคนจาคุเนี่ยอธิบายให้เทนเกนได้ฟังนะครับว่าเขาจงใจสร้างบั๊กนะครับโคคาเนะเนี่ยจะเลือกตัวเลือกที่จะทำให้เกมคัดออกเนี่ยอยู่ต่อไปนะครับในที่สุดโคคาเนะก็ยอมแพ้นะครับแล้วก็สร้างกฎที่ห้ามให้ผู้เล่นใหม่เข้าสู่เกมคัดออกนะครับตั้งแต่เวลา 3 ทุ่มนะครับหรือว่า 21:09 น.นะครับผมซึ่งจะเป็นวันที่ 18 พฤศจิกายนนะครับปี 2018 นั่นเองนะครับผมสุดท้ายเนี่ยโคคาเนะมันก็สร้างกฎนี้ขึ้นมานะครับผมต่อมาเนี่ยดูเหมือนว่าเคนจาคุเองนะครับผมเขาจะให้โคกาเนะเนี่ยเพิ่มกฎอีก1ข้อนะครับเขาเนี่ยบอกว่ายุติเกมคัดออกนะครับเมื่อผู้เล่นทุกคนนะครับผมยกเว้นเกโทแล้วก็เมกุมิตายนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้คนที่สิงร่าง2คนนี้อยู่ก็คือเคนจาคุแล้วก็สุคุนะนั่นเองนะครับซึ่งตามความเข้าใจเนี่ยผมมองว่าถ้าพวกเขา2คนตายเนี่ยคือยุติเกมคัดออกนะครับผมซึ่งท่านเทนเกนถามว่าทำไมเคนจาคุเนี่ยไม่ทำลายนะครับผมจูไกและจบเกมคัดออกซานะครับเคนจาคุเนี่ยก็เลยได้ตอบกลับมาว่าเขาเนี่ยต้องการนะครับผมม่านพลังจูไกเพื่อรวมกับเทนเกนนั่นเองนะครับและต่อมานะครับดูเหมือนว่าทางด้านตัวของเคนจาคุเนี่ยจะนำนะครับตัวของท่านเทนเกนเนี่ยมาเจอกับมัมมี่สุคุนะนะครับซึ่งเคนจาคุเนี่ยเขาได้บอกว่านี่คือมัมมี่สุคุนะเคนจาคุบอกว่าเขาจะเอาไปให้สุคุนะเป็นของฝากนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าหน้าตานี้ก็โหดใช้ได้นะมัมมี่สุคุนะนะครับผมมันเป็นเหมือนแบบว่าซากหุ่นขี้ผึ้งเลยนะครับหลังจากที่ตัวของเทนเกนได้เห็นมัมมี่สุคุนะนะครับฉากเนี่ยจะตัดมาที่มากินะครับผมซึ่งฉากเนี่ยได้เปลี่ยนไปแล้วนะซึ่งต่อมานะครับเราจะเห็นว่าอุยอุยนะครับคุยกับมากิ พวกเขาเนี่ยคุยกันเกี่ยวกับว่าเคนจาคุเนี่ยจะยุติเกมคัดออกได้อย่างไรหากเขาเนี่ยกำจัดทุกคนยกเว้นสุคุนะนะครับมากิกล่าวอีกนัยหนึ่งนะครับว่าพวกเขาเนี่ยสามารถยุติเกมคัดออกได้หากเขาชนะเคนจาคุแล้วก็สุคุนะนะครับซึ่งอุยอุยเนี่ยได้พูดออกมาว่าพูดเนี่ยมันก็ง่ายนะสิและต่อมานะครับภาพเนี่ยจะตัดมาที่ฮานะคุรุสึนะครับผมและณตอนนี้เนี่ยดูเหมือนฮานะคุรุสึจะยังมีชีวิตอยู่นะครับซึ่งได้รับการช่วยเหลือจากตัวของอะไมลินนั่นเองนะครับหรือว่าผู้เล่นเกมคัดออกที่เคยเจอกับยูจินะครับผมซึ่งก็เป็นเพื่อนยูจิช่วยเอาไว้นั่นเองนะครับเธอเนี่ยถูกโชโกะนะครับผมดูแลอยู่และณตอนนี้เนี่ยยูตะก็กลับมาถึงแล้วนะครับเขาเนี่ยขอโทษที่รีบเข้ามานะครับและบอกว่าฮานะคุรุสึเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าร่วมการต่อสู้ได้อีกต่อไปแล้วนะครับก็จะเป็นภาพที่ปรากฏตัวขึ้นมานะครับผมหลังจากที่ฮานะเนี่ยโดนสุคุนะเหวี่ยงลงมาจากตึกนะครับผมและดูเหมือนว่าทางด้านตัวของฮานะณเวลานั้นเองเนี่ยก็จะสูญเสียแขนไปด้วยนะดูเหมือนว่าสติของเขาเนี่ยจะล่องลอยนิดหนึ่งนะครับผมหลังจากที่ตัวของฮานะพูดแบบนี้นะครับฉากตัดมาที่ตัวของฮานะอีกครั้งแล้วก็ทางด้านตัวของยูตะด้วยนะครับผมและดูเหมือนว่ายูตะเนี่ยจะถามนางฟ้าไปนะครับว่านางฟ้าเนี่ยไม่สามารถที่จะเปลี่ยนภาชนะได้หรออะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งนางฟ้าเนี่ยตอบมาว่าไม่ได้นะครับนางฟ้าเนี่ยอธิบายว่าทำไมผู้ใช้คุณไสยหลายคนรวมถึงตัวเขาเองเนี่ยจึงเข้าร่วมกับแผนการของเคนจาคุนะครับเพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าจะกลายเป็นวัตถุคำสาปนะครับหลังจากความตายได้อย่างไรนะครับแต่สุคุนะเนี่ยต่างออกไปนะครับและทำสำเร็จด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งนั่นเองนะครับผมอันนี้เนี่ยคือนางฟ้าเขาแจ้งมาแบบนี้นะครับผมในขณะที่เขาเนี่ยคุยกับยูตะอยู่นะครับหลังจากที่นางฟ้าพูดมาแบบนี้นะครับฉากเนี่ยจะตัดมาที่ตัวของอาไมนะครับผมหรือว่าลินนะครับผมเราเนี่ยจะเห็นว่าลินเนี่ยพิจารณาการกระทำที่ไม่ถูกต้องของเขานะครับยูจิเนี่ยขอบคุณลินนะครับที่ช่วยเหลือฮานะนะครับผมตัวของลินเนี่ยจึงได้ถามว่าตอนนี้เนี่ยสุคุนะไม่ได้อยู่ในตัวยูจิแล้วหรอและจะสู้ได้หรือเปล่านะครับซึ่งยูจิก็เลยได้บอกว่าไม่เป็นไรเพราะยังไงเนี่ยตัวของยูจิก็ไม่เคยได้รับการช่วยเหลือจากสุคุนะอยู่แล้วนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยเขาคุยกัน2คนนะพอหลังจากที่ลินนะครับและยูจิได้คุยกันแบบนี้นะครับสถานการณ์เนี่ยตัดมาที่ยูจิอีกหนึ่งครั้งนะครับเขาเนี่ยได้บอกว่าโชโกะเนี่ยบอกเขาว่าตอนนี้เนี่ยเขาเป็นเหมือนวัตถุต้องสาปนะครับซึ่งจมลงในพลังงานคำสาปของสุคุนะนะครับยูจิกล่าวว่านะครับผมเขาเนี่ยจะกินอะไรก็ได้นะครับเพื่อที่จะฆ่าสุคุนะจากนั้นเนี่ยยูจิก็เข้าร่วมกับยูตะแล้วก็มากิโชโซฮาคารินะครับแล้วก็คาชิโมะคิราระนะครับแล้วก็โมโมะแล้วก็รวมถึงมิวะด้วยนะครับผมเข้าร่วมกันหมดนี่เลยนะครับหลังจากที่ยูจิเข้าร่วมกับทั้งหมดนี้แล้วนะครับผมสถานการณ์เนี่ยก็ตัดมาที่โชโซนะครับโชโซเนี่ยมอบหนังสือให้กับยูจินะครับจากยูกินะครับซึคุโมะนั่นเองเป็นรายงานการศึกษาที่ยูกิเนี่ยทำขึ้นที่ประตูหลังนะครับของโกคุมงเคียวซึ่งยูจิเนี่ยขอบคุณโชโซนะครับโชโซบอกไม่เป็นไรนะครับยูจิก็เลยได้สวนกลับมาว่าไม่เกี่ยวกับพี่น้องซึ่งตัวของโชโซเนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่าไม่เป็นไรนะครับและเขาเนี่ยก็เลยได้พูดต่อว่าถ้าพวกเขาอยู่ในตัวนายเนี่ยก็ได้ไม่เป็นอะไรนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยดูเหมือนจะ ให้ยูจิเนี่ยกินพวกคันคำสาปที่เหลือหรือเปล่านะครับผมก็ต้องรอดูกันก็แล้วกันนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยตัดมาที่กลุ่มของพวกเขานะครับที่รวมตัวกันอยู่ซึ่งมันทำให้ตัวของโชโกะนะครับผมจำตอนที่โกโจเนี่ยเคยพูดไว้ได้นะครับว่าจะไม่ปล่อยให้ใครเนี่ยอยู่คนเดียวนะครับหลังจากที่เขาเนี่ยสูญเสียเกะโทซึงูรุนะครับผมซึ่งตัวของโตโกะเนี่ยพูดว่าฉันเนี่ยอยู่ที่นั่นนายเนี่ยหมายถึงอะไร คนเดียวโง่ๆนะมีคนมากมายรอบตัวนายผู้คนดีๆเหล่านี้เนี่ยกำลังรอการกลับมาของนายอยู่นะกลับมานะโกโจและหลังจากนั้นก็จบไปนะครับผมสำหรับการอัปเดตมังงะในตอนนี้ซึ่งก็จะมีเพิ่มข้อมูลช่วงท้ายให้นิดหน่อยก็แล้วกันนะครับผมเคนจาคุเนี่ยพูดถึงเหตุผลที่จูไกของเทนเกนเนี่ยไม่ได้รับการปล่อยตัวนะครับผมแต่ไม่ใช่เพราะว่าจูไกเหล่านี้นะครับเพราะพวกเขานั้นเนี่ยคือผู้ใช้คุณไสยนะครับผมจะต้องเริ่มต้นความรู้ใหม่เกี่ยวกับวิธีการต่อสู้กับคำสาปนะครับและใช้เทคนิคบาเรียหรือว่าม่านพลังเมื่อ 1,000 ปีที่แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งเขาได้มีการอธิบายออกมาว่าบอนไคเนี่ยคืออุปสรรคที่เหนือกว่าเทนเกนนะครับแล้วก็จูไกซะอีกนะครับผมก็เรียกได้ว่าอันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลเสริมๆไปก็แล้วกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งข้อมูลเลยคือทางเดินดวงดาวนะครับผมที่จะเดินเข้าไปในตำหนักโฮเซที่อยู่ใต้สมาคมจูสึนะครับผมซึ่งเป็นสถานที่รับสมัครเลือกตั้งนะครับเมื่อย้ายเมืองหลวงมาที่โตเกียวนะครับผมเกิดขึ้นเมื่อ 1869 นะครับผมจากยุคเมจินั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลเสริมให้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ยังมีเพิ่มเติมให้อีกหน่อยนะครับคือไอจูไกเนี่ยมันเป็นบาเรียที่บริสุทธิ์นะครับซึ่งมันเป็นบาเรียหรือว่าม่านพลังที่เหนือกว่าม่านพลังปกตินั่นเองนะครับผมอันนี้เนี่ยคือเสริมข้อมูลที่เขาปล่อยออกมาให้หมดเลยนะครับผมเท่าที่จะเสริมให้ได้แล้วนะครับก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าแปลผิดยังไงเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็สำหรับวัน